ก็คือ เมื่อไหร่ที่เราได้เงินมาจำนวนหนึ่งร้อยบาท ในเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ย เรามีเทคนิคอยู่ อันหนึ่งที่เขาใช้กันทั่วเลยนะ เอาไปใช้แพร่หลายมากๆเลย ก็คือการแบ่งเงินเป็นหกโถ เงินหกโถก็คือโถแรกก็คือเงินที่ใช้ดำรงชีพก็คือ ใช้กิน ใช้จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ากับข้าว อย่างเงี้ยนะ อันนี้คือเงินดำรงชีพตรงนี้เราจะแบ่งไป ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งร้อยบาท ถ้าเราได้มาหนึ่งร้อยบาท เราจะต้องเสียไปกับเรื่องค่ากิน ค่าน้ำ ค่าไฟ เนี่ยไปแล้ว ค่าเสื้อผ้า ค่าแต่งตัวเนี่ย ห้าสิบห้าบาท อันนี้คือโถที่หนึ่งนะ โถที่สองคือเงินสนองสุขหมายความว่าไง หมายความว่าเป็นสิ่งที่เราอยากได้มากกว่า ที่เราจะจำเป็นที่จะต้องใช้ในชีวิต เช่น อยากจะเปลี่ยนมือถือ อ่า อยากจะได้รองเท้าคู่ใหม่ อะไรอย่างเงี้ย อยากจะได้ของ เล่นของเราเฉพาะส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย หรืออยากจะกินอะไรที่เป็นมื้อพิเศษพิเศษ อ่า อย่างร้านอาหารชื่อดัง พิซซ่า อร่อยอร่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็จะแบ่งออกมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเรามีร้อยบาท เราก็จะแบ่งออกมา สิบบาท นะ ส่วนเงินเกษียณ เงินเกษียณหมายความว่าเงินที่วันหนึ่งเราจะอายุมากขึ้น เราจะไม่มีพละกำลังออกไปดิ้นรนเพื่อจะหารายได้เข้ามา เราก็จะต้องมีการออมเงินตรงนี้ไว้ใช้ในตอนที่เราอายุมาก ก็จะแบ่งเงินที่เรามีร้อยหนึ่งที่ได้เข้ามาเนี่ยออกไว้สิบบาท ที่จะไม่ใช้เลยนะ จนกว่าเราจะอายุหกสิบเจ็ดสิบนู่นน่ะ เราถึงจะเอามาใช้ นะ เรียกว่าเงินเย็น ภาษาอีกอันหนึ่งเขาเรียกเงินเย็นนะ เงินที่เราจะไม่ใช้เลย เก็บไว้อย่างเดียว เก็บไว้ใช้ตอนที่เราไม่สามารถที่จะไปทำงานหาเงินได้ โอเค โถที่สี่ก็คือเงินเพื่อการศึกษาหมายความว่าไง หมายความว่าต่อให้เราเรียนจบ ป๊าป๊าหม่าม้าไม่ส่งพวกเราแล้ว การเรียนรู้ไม่ใช่จบแค่เรียนจบมหก จบปริญญา เพราะว่าความรู้ในปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนทุกวันเลย เราอาจจะต้องไป take course ไปเรียนภาษาเพิ่ม ไปเรียนเรื่องการทำอาหารทำธุรกิจที่จะมาเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นการที่เราได้เงินมาร้อยบาทเนี่ย เราจะต้องแบ่งเงินสำหรับโถที่สี่นี้ไว้บ้าง สักสิบบาทก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามีร้อยหนึ่งนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสิบบาท เก็บไว้ สำหรับเพื่อจะ ใช้ในการ take course เรียนอะไรเพิ่มเติม นะ โถที่ห้าก็คือเงินรางวัล เงินรางวัลหมายความว่าไง หมายความว่า ในการที่เราอะ ทำงานหรือเราเรียนหนังสือเนี่ย เราบางทีเนี่ย ทำพิชิต ความสำเร็จอะไรบางอย่าง เช่นสอบ ติดอันดับหนึ่งในสิบอ่ หรือถ้าเราทำงาน เราทำงานแล้วเรา ได้ได้ได้เขาเรียกว่าได้เป็นพนักงานดีเด่นอย่างเงี้ย อ่ะบริษัทเขาอาจจะเลี้ยงฉลองให้เราอยู่แล้ว เราก็อาจจะซื้อรางวัลให้กับตัวเราเองด้วยก็ได้เช่นทำงานเดือนแรกได้เงินมา เราอาจจะเก็บเงินส่วนนี้ร้อยหนึ่งที่เราใช้จ่ายแล้วอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินรางวัลสำหรับเราซึ่งเราอาจจะ เอามาให้ป๊าป๊าหม่าม้าก็ได้ เออเงินรางวัลนี้เราอาจจะซื้อความสุขให้กับตัวเราก็ได้หรือเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเงินที่เราได้มาตรงนี้จากน้ำพักน้ำแรงของเราเนี่ยเราแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นรางวัลสำหรับตัวเองเนี่ย ให้ป๊าให้ม้าก็ได้ นะแล้วแต่ไอเดียนะว่าเราจะออกแบบแบบไหนและอันสุดท้าย โถสุดท้ายก็คือเงินแบ่งปันหมายความว่าไงหมายความว่า ทุกๆรายได้ที่เราได้มาในหนึ่งร้อยบาทเนี่ยถ้าเราสามารถแบ่งออกมาได้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือหนึ่งร้อยก็คือห้าบาทเนี่ย สำหรับที่จะไว้ แบ่งปันกับคนอื่น เหมือนกับคลิปที่อีเคยเปิดให้ดูคราวที่แล้วอะ ว่าการให้อะเพียงเล็กๆน้อยๆอะโดยที่ไม่หวังผลน่ะเราหมั่นทำไปเรื่อยๆอะวันหนึ่งมันจะกลับมาหาเราแน่นอน และส่วนหนึ่งของการแบ่งปันของเราตรงนี้เนี่ย มันเท่ากับช่วยให้คนในสังคมเนี่ย ไม่ไปเป็นขโมยไม่ไปเป็นโจร เด็กมีความรู้ที่จะเอาความรู้ ไป ทำงานทำอาชีพมากกว่าจะไปเป็นขโมยไปเป็นโจรไปเป็นผู้ร้าย นะซึ่งตรงนี้เราก็ต้องเลือกแหล่งที่เราจะไปแบ่งปัน ต้องเป็นมูลนิธิหรือเป็นสถานที่ที่เราคิดว่าเขาเอาเงินเราเนี่ย ไปทำในสิ่งที่ดีจริงๆเพราะว่าบางที่เนี่ยเขาอาจจะหลอก ว่า เป็นสถานที่มูลนิธิแต่ว่าเขาอาจจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นก็ได้หรือแม้แต่ขอทานเมื่อก่อนอีนะให้ขอทานแต่เดี๋ยวนี้อีไม่ให้แล้ว พออีรู้ว่าเดี๋ยวนี้มันมีกลุ่มที่เป็นแบบเหมือนมิจฉาชีพอะ คือทำร้ายทำร้ายทำร้ายคนอะหรือไปจับคนมาแล้วก็มาทำให้เขามือขาดมือแขนขาดหรือขาหักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมาขอทานเงี้ยแล้วเขาก็จะเอาเงินตัวเนี้ย ส่วนใหญ่อะ มาใช้เองแล้วก็แบ่งให้ขอทานแค่ค่ากินค่าอยู่แค่นั้นเอง เออพออีรู้อย่างเงี้ย หลังๆนี้อีจะไม่ให้ ขอทานแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันมันไม่โอเคด้วยเพราะเราไม่รู้ว่าเขามาจากไหนเขาเอาเงินไปซื้อยาไปกินเหล้าหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยก็เลยถ้าจะไปเนี่ยอีจะเอาไปให้ที่แบบมูลนิธิเด็ก กำพร้าเด็กพิการเด็กตาบอดมากกว่า เนาะเพราะมันมีแหล่ง ของการนำเงินไปใช้เนี่ยชัดเจนมากกว่าประมาณนี้อันนี้ก็คือลักษณะของ การเงินที่ วันนี้ เราโตขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเตรียมจะตัวว่าวันนึงเราก็ต้องทำงานต้องเก็บเงินหรือแม้แต่วันนี้เรามีเงินค่าขนมเนี่ยถ้าเรารู้จักแบ่งรู้จักการใช้เนี่ยมันก็จะช่วยเราในอนาคตด้วย วิธีการบางอย่างที่คนเขาทำแล้วเอออีว่ามันน่าสนใจดีก็เลยเอามาแบ่งปันก็คือว่า มีคนบางคนเนี่ยเขาชอบไปเที่ยว แต่เงินเขาก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ที่จะแบบไปได้ไปเที่ยวแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะเงินเดือนมันแค่หลักหมื่นต้นๆหรือสองหมื่นเองแค่ค่าใช้จ่ายในสามสี่โถแรกนี่ก็แทบจะไม่เหลือเงินแล้วไม่มีเงินจะไปเก็บสำหรับให้รางวัลกับชีวิตไม่มีเงินจะไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันเนี้ย เขาก็อยากเที่ยวอ่ะจะทำไงอ่ะ เขาใช้วิธีคือยอมที่จะงด อาหารพิเศษบางอย่างที่เขากิน นอกจากเขาได้เงินที่จะไปเที่ยวแล้วเขายังได้สุขภาพที่ดีกลับมาด้วยอ่าอย่างเช่นเขาบอกว่าอะไรนะ เปลี่ยนเป็นยอมเดิน แทนขึ้นรถวินมอเตอร์ไซค์นี่สมมติเราอยู่ในซอยลึกต้องเสียค่าวินประมาณห้าสิบบาทต่อครั้งที่จะไป ทำงานไปโรงเรียนอะไรเงี้ยเราเก็บตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยสามเดือนเราได้ไปเที่ยวแล้วนครวัดนครวัดอยู่ไหนรู้ไหม อยู่ประเทศอะไรรู้ไหม อยู่กัมพูชาใกล้ๆบ้านเราเองนั่งรถไปได้แล้วนะตอนนี้นั่งรถบขสไปได้แล้วค่าใช้จ่ายก็ไม่สูงมาก ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะไปฮ่องกงฮ่องกงน่าจะประมาณ สองหมื่น อ่า สองหมื่น ไปเที่ยวได้แล้วนะ แต่ตั๋วเครื่องบินถูกนะราคาตั๋วเครื่องบินถูกแล้วก็อาจจะนอนแบบโรงแรมประมาณสามดาวอะไรอย่างเงี้ยสองดาว เขาบอกแค่งดบุฟเฟ่ ที่เรากินประจำประจำเนี่ย หกร้อยบาทต่อวัน เราได้แล้วแค่หกเดือนไปเที่ยวได้เลยฮ่องกงสบายสบาย นะ อ่าเพราะว่าบุฟเฟ่จริงๆเดือนหนึ่งเราน่าจะไม่ได้กินทุกวัน อาจจะอาทิตย์ละครั้งนะอาทิตย์ละครั้งก็ประมาณเดือนละ สองพัน กว่าบาทใช่ไหม สองพัน กว่าบาทหกเดือนก็ได้แล้ว สามสี่ หมื่นเนาะ โอเค ถ้าเราอยากไปเกาหลีล่ะ อยากไปเกาหลีก็เก็บประมาณสิบสองเดือนอ่าในเรื่องของค่าใช้จ่าย ฟุ่มเฟือยบางอย่าง ที่ถ้าเราลดได้ก็ช่วยเรื่องสุขภาพด้วยและก็ได้ไปเที่ยวด้วยตอนนี้งานที่อีจะให้พวกเราทำก็คือ ให้ทำคลิป ว่าเรา จะช่วยที่บ้านประหยัดค่าใช้จ่าย ได้ยังไง เออ อะไรก็ได้อันนี้เปิดกว้างให้เราไปหาไอเดียใส่ความคิดสร้างสรรค์ใส่ความ เอ่อ ครีเอทีฟของเราได้เต็มที่เลยเนาะเนาะทำคลิปนะที่จะแนะนำ วิธี ยังไงก็ได้ที่จะทำให้ เราประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านเพิ่มขึ้น